ปี 40 ผมอายุ 48 ผมมีหนี้เกือบพันล้าน
ค่ะ
นะครับ แล้วผมก็ต้องมายืนขายแซนด์วิช โดยที่ผมไม่คิดว่าจะฟื้นกลับขึ้นมา คือชาตินี้คงไม่ฟื้นแล้วล่ะ ทางด้านธุรกิจ อายุ 71 เคยเป็นบุคคลล้มละลายเอางี้ก่อนเป็นบุคคลล้มละลายก็เป็นเศรษฐีคนหนึ่งแต่ก็ไม่ได้ร่ำรวยมากมายก็ถือว่าเป็นเศรษฐี
ค่ะ แต่มีชื่อเสียงได้รับการยอมรับเลยล่ะ
ก็กำไรในตลาดหุ้นเขาเรียกอะไรเซียนหุ้นเจ้าพ่อตลาดหุ้นอะไรก็เยอะแยะครับเคยเป็นมาแล้ววันนึงก็ต้องล้มละลาย
ค่ะ
แล้วก็ต้องมายืนขายของข้างถนนถูกเทศกิจจับ2ครั้งในชีวิตนี้ไอ้ขึ้นนั่งรถกระบะคันสีเขียวๆอะ
ค่ะ
รถเทศกิจอะผมนั่งมาแล้วนะ2ครั้งเขตดุสิตครั้งหนึ่งเขตปทุมวันครั้งหนึ่งแล้ววันหนึ่งก็ ค่อยๆต่อขึ้นมา ก็เห็นมาตลอดแล้วก็เห็นว่าเศรษฐกิจไทยตอนตกต่ำแล้วฟื้นจริงๆเนี่ยเศรษฐกิจไทยเราเนี่ยตอนนั้นดีเนี่ยดีในยุคสมัยอดีตประธานองคมนตรีคือพลเอกเปรมติณสูลานนท์
ค่ะ
ช่วงนั้นเนี่ยท่านเข้ามาเป็นนายกได้8ปีท่านบริหารประเทศแบบว่าประหยัดนะครับทุกอย่างแม้กระทั่งราคาน้ำมันแพงเนี่ยท่านให้ปิดไฟเลยนะผมจำได้เลยประมาณ4 ทุ่มหรือเที่ยงคืนเนี่ยทุกอย่างปิดไฟหมดคือมันเปลืองน้ำมัน เพราะประเทศไทยไม่มีน้ำมันเองที่เราใช้กันทุกวันเนี่ยนำเข้า 90% นะครับ ก็เศรษฐกิจในช่วง8ปีท่านก็ดีพอหลังจากนั้นเศรษฐกิจไทยก็บูมเลยคือ เงินสดผู้ง่ายเงินสะสมอะไรเยอะแยะมันก็ทุกอย่างเอามาใช้มันก็บูม ก็เจอแม้กระทั่งช่วง โชติช่วงชัชวาลเจอเศรษฐกิจดีจนกระทั่ง เราเริ่มฟองสบู่ฟองสบู่ตรงไหนครับกอย่าฟองสบู่ตรงที่ว่าคนเป็นหนี้สินภาคครัวเรือนเยอะ ผมว่าปี 40 น่ะหนี้สินภาคครัวเรือนคำว่าหนี้สินภาคครัวเรือนคือคนระดับกลาง
ค่ะ
คนกินเงินเดือนอย่างที่ผมบอกครับข้าราชการคนระดับล่าง ผมคิดว่าปี 40 ไม่น่ากี่แสนเหลือต้นล้านล้านล้านนะ
ค่ะ
ตัวเลขล่าสุดของธนาคารแห่งประเทศไทยหนี้สินภาคครัวเรือนสูงถึง12ล้านล้านบาทถามว่า12ล้านล้านบาทเยอะขนาดไหน ต้องไปดูว่า GDP เรา 16.5 ล้านล้านบาทเพราะ12ล้านล้านของ 16.5 ล้านคือ 79% อันนี้7ที่เป็นหนี้อยู่เนี่ย12ล้านล้านคือคนทั่วไปจำนวนผมคิดเอาเองเรามี67ล้านคน1ใน3อย่างน้อยก็มี
ค่ะ
20-30 ล้านบุคคลเหล่านี้แหละที่เขาหนี้สินภาคครัวเรือนเพราะฉะนั้นตอนนี้ที่เขาหารายได้มาเขาก็ต้องไปคืนหนี้ก่อน
อืม ค่ะ
หนี้ดอกเบี้ยยังไม่คิดนะ เซ็ตกลุ่มบุคคลเหล่านี้เนี่ยส่วนหนึ่งก็ยังไปเป็นหนี้นอกระบบ
ค่ะ
เพราะในระบบกู้มาไม่พอใช้
ใช่
ก็ไปกู้นอกระบบแล้วนอกระบบนี่ดอกเบี้ยคิดกันเป็นวัน
ดอกเบี้ยสูงมาก
เป็นวัน
ร้อยละ20อย่างต่ำใช่ไหมคะ
เป็นอาทิตย์คิดเป็นเดือน แล้วเขาจะรอดได้ยังไงนะวันนี้ผมก็บอกว่ารัฐบาลชุดนี้โดยธนาคารแห่งประเทศไทยก็บอกว่าพยายามช่วย
ค่ะ
ก็ย่ารู้ไหมพยายามช่วยเนี่ยเริ่ม1 สิงหา คิดดอกเบี้ยลดลงมาเท่าไหร่บัตรเครดิตจาก 18% หรือ 16% นะ
นิดเดียว
นิดเดียวแล้วหนี้สินอย่างที่จาก บริษัทที่เป็นผู้ให้ เงินกู้ต่างๆเนี่ย คิดดอกเบี้ยจาก 28% ลดเหลือ 28% หรือ 25 พูดง่ายผมก็บอกว่าอันนี้เนี่ยลูกหนี้ตายแน่แล้วจากประสบการณ์ปี 40 ผมเป็นลูกหนี้ผมก็บอกเจ้าหนี้ถ้าลูกหนี้เจ๊งเจ้าหนี้ก็เจ๊งเหมือนกันเพราะฉะนั้นปี
ค่ะ
40 สถาบันการเงินก็เจ๊งกันเป็นแถวเพราะว่าหนี้ที่ไม่ก่อให้เกิดรายได้มันสูงถึง 50% เศรษฐกิจไทยเนี่ยผมพูดเสมอว่าที่เรารอดมาได้เที่ยวนี้10
อืม
กว่าปีเนี่ยเพราะรายได้จากการท่องเที่ยว ปี 40 เนี่ยรายได้จากการท่องเที่ยวแค่ 200,000 ล้าน
ค่ะ
กอย่าปีที่แล้วปี 62 รายได้จากการท่องเที่ยว 1.9 ล้านล้าน 22 ปีรายได้จากการท่องเที่ยวเนี่ยเพิ่มขึ้น 10 เท่าตัว
ค่ะ
อันนั้นทำให้เศรษฐกิจไทยอยู่ได้
อืม
ส่งออกก็ลุ่มๆดอนๆที่รู้ก็รู้กัน
ค่ะ
แต่เที่ยวนี่มันคืออะไร
ท่องเที่ยวหายหมด
หายหมดเลย ก่อนโควิดมาเศรษฐกิจก็ไม่ดีอยู่แล้วถูกไหมครับ
ค่ะ ค่ะ
พอโควิดมานักท่องเที่ยวหายหมด ปี 62 เรามีนักท่องเที่ยวประมาณ 38 ล้านคน
ค่ะ
ได้รายได้ 1.9 ล้านล้านปีนี้ทั้งปีเราโดนมาตั้งแต่มิ
ต้นปีมาเลยค่ะคุณอา
ต้นมาเลยใช่ไหมสายการบินยังหยุดบินสุวรรณภูมิปิด เพราะนั้นรายได้การท่องเที่ยวปีนี้จะหายไปเยอะแล้วเงินมันไม่หมุนนะให้รู้ตัวนะว่ามันเป็นอย่างนี้นะแล้วถ้าจะสบายน้อยหน่อยเนี่ยเรายังสบายแต่ถ้าเราลืมตัว นะครับเรายังคิดว่าปีหน้าจะดีปีหน้าไม่ดีปีนู้นจะดี
ค่ะ
ตอนนี้เรากำลังลงเหวไปเรื่อยๆเพราะโควิดเนี่ยไม่มีใครรู้ว่ามันจะหมดเมื่อไหร่มันจะยาวนานอีกแค่ไหนแล้วผมพูดเลยนะครับว่าไม่ได้หมายความว่าถ้าโควิดหายไปแล้ว
อืม ค่ะ
เศรษฐกิจจะกลับมาเดิมเพราะกว่าโควิดจะหายไปเนี่ยผมว่าพวกเราเนี่ยนะมันแผ่สองสลึงไปเรียบร้อยแล้วมันสะบักสะบอม
อืม
แล้วกว่าจะเริ่มใหม่เนี่ยมันยากเพราะฉะนั้นก็เลยออกมาพูดบอกว่าเอางี้วันนี้งานก็หายาก ท่านเลขาธิการสภาพัฒน์เนี่ยออกมาบอกตัวเลขเมื่อประมาณ 3-4 อาทิตย์ที่แล้วว่า
ค่ะ
ปกติประเทศไทยคนตกงาน 400,000 คน แต่ปี 2520 คนไทยจะเสี่ยงตกงาน 8,400,000 คน
โอ้โฮ
ก็ยากครับ 20 เท่า
กี่เท่าคะ 20เท่า
พอตัวเลขนี้เนี่ยผมก็บอกทันทีเลยว่าเอ๊ะนี่เลขาธิการสภาพัฒน์ออกมาเตือนนะ
ค่ะ
แล้วกำลังซื้อมันจะหายไปขนาดไหน
อืม
วันนี้นะครับสำหรับท่านที่ตกงานหรือกินเงินเดือนอยู่พอได้เงินนะครับ เก็บไว้ให้มากที่สุดใช้ของจำเป็นเท่านั้นและใช้เมื่อเวลายามจำเป็นเพราะไม่อย่างนั้นนะครับท่านจะไม่มีอะไรใช้เลย
ค่ะ
แล้วในที่สุดคุณก็จะเห็นว่า ถ้าทำอย่างนี้ในสภาวะที่เศรษฐกิจขาลงเนี่ย คุณคือคนที่จะรอด